ช่วงจับเก๋าคุยกัน
กรมพละศึกษาสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยออกกำลังกาย เล่นกีฬาและนันทนาการเป็นวิถีชีวิต สนับสนุนโดยดรทีคอดี้พลัส UC2
กลับเข้าสู่เก๋าไม่แก่ในช่วงจับเก๋าคุยกันค่ะยังอยู่กับพี่สายชล The Innocent อยู่ค่ะพออัลบั้มออกมาขายอัลบั้มแล้วงานโชว์ตัวมีติดต่อเข้ามาไหมคะ
นี่
ไม่มีหรอก
หรือทางนั้น
<laughs> ก็เราก็เพราะเรายังอยู่บ้านเนนไง
อ่า
แต่ว่า แต่ตอนที่เราอยู่บ้านเนนเนี่ยนะเราเล่นเป็นวงสตริงแล้วนะแต่ว่าเวลามาทำเทปเนี่ยเราเล่น
อ่า
เป็นโฟก
เป็นโฟล์กเป็นโฟล์ก
แล้ววงสตริงที่ว่ามีสมาชิกเพิ่มเข้ามายังคะ
ก็มีกลองมีเบสศิริศักดิ์เนี่ยที่เป็นนักร้องเนี่ยก็ไปเล่นเบส
อ๋อ
เหมือนไปเล่นเป็นวงประจำของบ้านเนนและเป็นวงประจำของ
สิทธิศักดิ์นี่ไม่ใช่ปื๊ดใช่ไหม
ไม่ใช่ปื๊ดไม่ใช่ปื๊ด
โอเคโอเคสิทธิ
แล้วก็ ชุดนี้มันเป็นโฟล์กสองใช่ไหมแล้วก็ผู้จัดการก็ให้ทำชุดที่2เป็นโฟล์กอีก
ค่ะ เขาอีก
ผู้จัดการนี่ชื่ออะไร
สุรินทร์เลียวไผ่เงิน
สุรินทร์โอเค
เฮียไฮต้องบอกว่าเฮียไฮ
เฮียไฮ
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 เฮียไฮเฮียไฮ
เฮียไฮก็ให้ทำชุดที่2 ซึ่งตอนนั้นเราก็เริ่มเรียนพาณิชย์แล้ว
ค่ะ
ก็เรียนต่อ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนพอจบจากโรงเรียนบ้านเนนเนี่ยเราไม่ได้ไปเป็นพระเหรอ
เดี๋ยวก่อนจริงๆ
เออเออเส้น
เออนี่ไง
อ่ะจริงนี่จริงๆแล้วเนี่ยพีรสันเนี่ยตอนผมเข้าไปอยู่มศ1เนี่ยเขาอยู่มศ
ทางมันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
ใช่
3พอจบจากมศ3ปั๊บเนี่ยเขาจะต้องมาต่อที่โคราชแล้ว
เพื่อเป็นพระสงฆ์
มาเป็นเข้าอีกบ้านเนนอีกระดับบ้านเนนกลางอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาอีกไงแต่ปรากฏว่าในปีที่เขาจบม.3
อ๋อบ้านเนงกลาง
ปีต่อไปเนี่ยที่ดารุณาเปิดพาณิชย์ขึ้นมาอีกเขาก็เลยได้อยู่ต่อ
อ๋อ
เขาได้อยู่ต่อ
อ๋อ
ไม่ต้องไปโคราช
ผมก็ ไม่ต้องไปโคราชเราก็ เลยได้เล่นวงกันต่อ
ค่ะ
แล้วก็ได้ทำอัลบั้มที่2เป็น โฟกอีกเป็น
ชุดสองนี่เพลงมาจากไหน
ก็คราวนี้เพลงมาจากก็มีเพลงแต่งเองบ้างแล้วก็เป็นเพลง ให้ครูเพลงแต่งใหม่บ้างก็มีเพลงเก่าเพลงบางปะกง
ค่ะ อ่า
อ๋อเหรอ
บางปะกงเหรอคะ
ฟัง ชายน้ำบางปะกง
อ๋ออ๋อคนละอัน
เอาไม่ใช่สดใสรุ่งโพธิ์ทองเหรอ
ไม่ใช่นั่นมันรักจาง
อ๋อ
นี่แบบ
ครับ
อันนั้นรักจางนี่บางปะกงอ๋อแล้วนี่กำลังจะเล่นไฟพอวงลงเฝ้าเลยโอ้ไม่ใช่นะอ๋อ
บาระจาง
และในอัลบั้มชุดนี้นะ มีที่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันเป็นกีตาร์2ตัวแล้วคราวนี้ มีบางเพลงเนี่ยผู้จัดการเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการของวง Green Apple ด้วย
รู้จักเห็นแอปเปิล รู้จัก
Green Apple นะแล้วนายอ่ะ
หากจะรักแล้วรักใครก็จงรักเธอ
นี่เพลงนี้แล้วนะครับเขาก็เลยมันมีอยู่เพลง2เพลงเนี่ยเขาเลยอยากเอาเบสเข้ามาใส่ก็เลยเราได้มีโอกาสได้เล่นกับพี่วินัยหัวหน้าวง
ค่ะ
กรีนแอปเปิลเห รออ๋อเหรอวินัยมาเล่นเบสให้
Green Apple ใช่ครับเขาก็มาเล่นเพลง มาเล่นเบสให้
ว้าว
อ๋อ
เล่นเบสให้ก็อยู่ในอัลบั้มนั้นด้วย
อัลบั้มที่สองนั่นเอง
คือสำหรับสายชลนี่ถือว่ามันเป็น
ใช่ครับ
step up เนาะจาก
โอ้
อืม
ที่เคยเล่นกีตาร์กัน2ตัว3ตัวตอนนี้มีเบสดึงดึงมาทำให้
แต่อัลบั้มที่สองเนี่ยก็ยังอยู่ที่ราชบุรี
ตื่นเต้นมาก ยังอยู่ที่ราชบุรีคราวนี้พอเป็นโฟก2อันแล้ว ผู้จัดการก็อยากให้เปลี่ยนจากโฟกเป็นสตริงบ้างเพราะว่ามันซ้ำมา2อันแล้ว
ค่ะ
ก็เลยเอา เกรียงศักดิ์ ที่เป็นคนเล่น ของวงที่บ้านเนนเนี่ยมาตีกลองด้วยก็เป็น4 คน
อืม
ก็จะเป็น4คนก็เป็นสตริงก็ออกชุดขวัญใจนักเรียนอ่ะชื่อชุดขวัญใจแต่เพลงที่คนรู้จักคือเพลงสอบตก
ค่ะ
ดูตำราตั้งปี 5 ปี 6 มันก็ยังสอบตกมันเป็นเพราะเหตุเพลงนี้ใครแต่งอ่ะ
อัลบั้ม ตั้งแต่ 5 ปี 6
เพลงนี้คนแต่งก็คือชื่อปฏิภาณสุขสุทธิ
อืม
แล้วก็เคยมาอยู่ร่วมกับเราตอนชุดต่อไป
นี่คืออัลบั้มที่3แล้ว
แป๊บหนึ่ง 3แล้ว
อ๋อมาดังอะตอน 3
แล้วยังเป็นนักเรียนอยู่เลย
ยังเป็นนักเรียนอยู่พอเพลงสอบตกเนี่ยออกมาแป๊บเดียวโอ้โหอะไรคันนี้ คือแบบว่า ผู้จัดการบอกเลยว่าเพลงมันแบบว่าติด
เพลงมันโดน
มันโดนมาก
มันต้องต่อยอด
ใช่ครับ ใช่
มันต้องมารับงานในกรุงเทพแล้ว
แล้วเผอิญว่า เราก็ต้องลาออกจากที่บ้านเนนแล้วด้วยไง3คนแต่ปรากฏว่าสิทธิศักดิ์ที่เป็นนักร้องอ่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ออกมา
ไม่ออกอ่ะ
ก็ว่าเขาก็ เหมือนกับว่าทางพ่อแม่เขาก็ไม่อยากให้ออกมา
เหตุการณ์ตอนนั้นถึงขนาดต้องออกคือเขาไม่ได้ไล่เราออกแต่เรา
ใช่เขาไม่ได้ไล่กันไม่ได้
ออกเรา
เราลาออกใช่
เราออกกดดันลดกดดัน
รู้สึกแบบมันไม่ดีแล้วล่ะ
เอ
อ่า
มันเป็น bad feeling เราก็เลยออกไปเรียนที่อื่นอย่างนั้นใช่ไหม
อ ใช่ไม่เราก็เลยต้องออกมาจากโรงเรียนนะเมื่อจบปลายปีนั้นเราก็เลยต้องออกมา
อ่า
แล้วก็มาแจ้งกับผู้จัดการนี้ว่าเราได้ออกมาแล้ว
อ่า
เรานี่คือ3คนคือใคร
ผู้จัดการ 3คน เกียงศักดิ์พีรสารสายชนแล้วก็
เก่งศักดิ์มือกลอง คือพูดง่ายๆว่า
ค่ะ
นักร้องไม่ได้มาผมว่าไม่ใช่นักร้องนะ
original 3เนี่ย1ใน 3 เนี่ยยังอยู่กับเขา
ออกมาสอง
ยังหนึ่งอยู่ใช่
แต่เกรียงศักดิ์ที่ตอนหลังมาตีกลองเนี่ย
ออกมาด้วย
มาเป็น 3อ๋อเกรียงศักดิ์พีรสันแล้วก็สายชนโอเค
ออกมา ด้วย ใช่แต่ว่าพีรสารเขาจบแล้ว
อ่า
ผมกับเกียงศักดิ์ก็มาเรียนต่อที่เซนต์จอห์น
อ๋
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
อ
อ๋อ
ก็
มาเก็บปีสุดท้าย 2 ปีสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ 2 ปีสุดท้ายที่เซนต์จอห์น
เฮ้ยถึงขนาดออกนี่คือหนทางการเป็นพระสงฆ์ก็เลยขาดเลยตอนนั้น
แล้วมันยังไม่นั่นนะคือผมมันไม่ได้เป็นนักร้องนะแต่ในชุดนั้นน่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดอ่ะแทบจะทุกเพลงอ่ะสิทธิศักดิ์อ่ะเป็นคนร้องเพียงแต่เพลงสอบตกอ่ะเราร้องแค่นั้นเอง
เอาไปอย่างนั้นเลย
แล้วดังๆเพลงนี้
เออ
อ่า
แล้วสิทธิศักดิ์อ่ะมาไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ
พ่อแม่เขาไม่ให้มา
อืม
จริงๆสิทธิศักดิ์ก็อยากจะมากับสามเกลอ
ตอนนั้นก็คงอยากจะมาแหละนะแต่พอ
อืม
เราก็เลยต้องมาเป็นนักร้อง
อ่าก็จับพลัดจับผลูเข้ามา
เฮ้ย
ใช่ใช่
นึงแต่ละ
สายชนเล่าละเอียดมาก
นะ
เออ
เห็นเลยว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะอะไร
เออ ใช่
เรื่องราวมันชัดเจนื
เหม อนพระเจ้าวางไว้แล้วว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ
ผมนี่ก็เด็กเซนต์จอห์นนะแต่ผมออกไปป.7
ใช่ อืม
ตอนนั้นก็ ไม่ทันไม่
ไม่ทันกันหรอกไม่ทันกันไม่ทัน
ทันกัน
เท่ากับว่าทุกคนย้ายมาอยู่กรุงเทพ
กัน ก็มาอยู่กรุงเทพครับแล้วคราวนี้อันนี้ขาดอ่ะพอ
แล้ว เป็นยังไงต่อคะ
ขาดนักร้องนำมา
มาปั๊บเนี่ย ศิริศักดิ์ไม่มาก็ขาดมือเบสก็ต้องไปหามือเบสก็ไปหาปื๊ด
อ๋อสิทธิศักดิ์เนี่ย
ร้องด้วย
เขาร้องแล้วตอนหลังมาเล่นเบสเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ร้อง เล่นเบสด้วย แล้วก็เราไปหาปื๊ด
ไปหาปื๊ดแล้วไปเจอปื๊ดได้ไง
ผู้จัดการเนี่ยเขาเคยมาทานอาหารที่ร้านของพ่อปื๊ดเปิดอยู่
ค่ะ
ปื๊ดเนี่ยเล่นอิเล็กโทนผู้จัดการก็เลยไปคุยกับปื๊ด เนี่ยแล้ววงอินโนเซนต์ก็มาเพราะปื๊ดก็เคยเห็นเราออกทีวี
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ผู้จัดการก็เลย
เฮ้ยดัง
ก็ถามว่า
สอบตกนี่ดังมาก
เล่น เล่นคีย์บอร์ดได้เล่นเบสได้ไหมปื้มตอบทันทีเลยได้ครับ ทั้ง
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้กูไม่รู้
เอาได้ไว้ก่อน
ได้ไม่ได้ไม่รู้ยอด
กูเอาไว้ก่อน <laughs> ได้ครับเชิญ
ก็เลยเอาแต่เราเห็นแล้ว skill การเล่นอิเล็กโทนแล้วเขาก็เคยเป็นแบบแชมป์ของสยามกลการอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง
โอ้โห
อ๋อไม่ธรรมดา
เพราะงั้นมันก็จะเร็วอ่ะเวลา
อ่า
ค่ะ
จะฝึกก็เร็วก็ได้ปืนมานะเสร็จ นี่ชุด
สี่คนแล้ว
สี่คนละทีนี้พีรสันก็นึกว่าไอ้ ต้องมีคนต้องมีกีตาร์เก่งๆอีกคนหนึ่งซึ่งคิดได้อยู่คนเดียวก็คือพี่โอมซึ่งเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันกับเราเป็นรุ่นพี่ของ
อืม พี่โอมชาตรีหรือว่า
อยู่ที่โรงเรียนไหน
เรา ดารุณาราชบุรี
แล้วพอมีการฟอร์มวงใหม่
โฟซิงเกิล
The Innocent ในรูปแบบ5คน
ใช่ครับ
ได้แต่ละคนที่มือเด็ดๆมาทั้งนั้นเลย
แล้วก็มาเป็นชุดอยู่หอเพราะฉะนั้นพอคนฟัง
เดี๋ยวก่อนนะสอบตกไอ้ขวัญใจนักเรียนแล้วก็กลุกแล้วก็มา
แล้วอยู่หอ บางปะกงแล้วก็เป็นสอบตกอ่ะขวัญใจเดี๋ยวอันแรกมันคือ รักไม่รู้ดับ
อ่ารักไม่รู้ดับก่อน
ใช่อันนี้อันแรก
แล้วมาเป็นบางปะกงปาตะเพียน
บางปะกง
แล้วก็จะมาเป็นขวัญใจนักเรียนที่เป็นเพลงสอบตก
แล้วก็ ขวัญใจ สอบตก
ค่ะ
แล้วพอสอบตกเนี่ยไปเป็นอยู่หอ
อยู่หอ
จากสอบตกเนี่ยถ้าใครไปฟังอัลบั้มสอบตกอ่ะกับอยู่หอเนี่ยจะเห็นว่าดนตรีเนี่ยมันต่างกันเยอะเลยเพราะว่า
มันเปลี่ยนเลย
คือ
พี่โอมเข้ามาไง
มันมีการแบบ
มันก็ก้าวกระโดดขึ้นมาเลยครับเนี่ย
รุ่มขึ้นมา อ่า
ก็จะเป็นอีกสีสัน
อยู่หอนี่เพลงดังอะไรบ้างครับ
มนต์สยโยก
มนไซโยกแล้วอะไรอีก
รู้จักไหมเนี่ย
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
มนต์สยโยกติดตึงใจเราหรือไทยอ๋อตอนนั้นอยู่อเมริกา
ตอนนั้นอยู่อเมริกาค่ะพี่ฮาจะเป็นช่วงกลึงพี่ฮา
ผมอยู่อเมริกาผมอยู่อเมริกา มนไซโยกนี่ใครแต่ง
พี่โอมแต่งครับ
โอ
อื
้
มมนใจอ่ะอัลบั้มนี้คืออยู่หอออกมาเป็นไงคะ
อืม
ก็อันนี้ก็ประสบความสำเร็จ
เรียกว่า The Innocent ก็คือติดมาเลยเป็นยกระดับมาเป็นศิลปิน ชื่อดังวงหนึ่งเลยสำหรับคนไทยในยุคนั้นเลยถูกป่ะคะ
เราก็ว่านะประมาณนึงอ่ะเราก็ไม่ถึงขนาดปีดปาดนะครับ
ขวัญใจนักเรียนกับอยู่หอนี่ออกกับบริษัทอะไรค่ายอะไร
ยังอยู่ที่
ที่
เฮีย
เดิมนะ
เดิม
ไฮ
จะเฮียไฮแต่ว่าก็เฮียไฮก็เหมือนกับว่าเอามาให้บริษัทนิธิทัศน์เนี่ยโปรโมท
อ่า อ่
อ
คือคุณวิเชียร
า
ืม
โปรโมทแล้วก็เหมือนกับว่าอยู่ภายใต้ของบริษัทนิธิทัศน์และอะไรเงี้ยครับ
เหมือนเฮียไฮเป็นผู้บริหารจัดการวงให้เรา
วง ใช่
อัลบั้มอยู่หอใช่ไหมฮะ
ก็เป็นเพียงกระซิบ
ก็เพียงกระซิบเลย
โอ้เพลงกระซิบเพลงกระซิบนี่ใค
ใช่ครับ
โห
รแต่ง
เป็นแฟนเพลงอ่ะ ชื่อคุณสมัครประทีปรัตน์เขาส่งเพลงอ่ะมาให้
ค่ะ อู้
เขาแบบเหมือนเขียนจดหมายแล้วก็ส่งมาให้เนี่ยผมมีเพลงอะไรเงี้ยพี่โอมก็เปิดแล้วก็เปิดเทปฟังพี่โอมก็ฟังว่าอุ้ย
โอ้ เพราะนี่นะแต่เพราะจริงนะ
เนี่ยโดนแน่ๆอันเนี้ย
แล้ว original
แล้วโดนยาวเลยนะโดนแบบจน
ตอนที่สมัครส่งมาเนี่ยน้องสายชลได้ฟังไหม
ไม่ได้ฟังครับไม่ได้ฟัง
อ๋อ เสียดายเนาะ
อืม
อยากจะฟัง original เป็นยังไง
ห้าอัลบั้มแล้วใช่ไหมคะห้า
พอเพียงกระซิบเสร็จแล้วก็เป็น รักคืออะไร
รักคืออะไรนี่เป็นเพลงหนึ่งที่ผมชอบมากแล้วไอ้ฝากรักนี่มาตอนไหน
ฝากรักนี่มาแต่ พอรักคืออะไรเสร็จก็เป็นชุดโลกใบเก่า
อ่า
อ่า
คือเนี้ยเพลงอ่ะมันจะแบบว่าไม่ตลาดละ
อืม
ถ้าคุณไปฟังไปไล่ฟังดูจะรู้ จนมาถึงพอโลกใบเก่าเสร็จเนี่ยก็จะมีคนบอกว่าเฮ้ยเพลงเราเนี่ย คือวงเราก็เลยอยากจะพักเพลงที่มันเป็นแบบที่มันโหดๆอย่างเงี้ยไป
แล้วทำไมฝากรักเนี่ยคนร้องถึงไม่ใช่อินโนเซนต์ที่ผมรู้จัก
ครับ โอเค พอเรา
อ้าวใคร ลอง
มาถึงชุดโลกใบเก่าแล้วใช่ไหมครับคราวนี้เราก็อยากจะไอ
ค่ะ
ชุดต่อไปเนี่ยเราก็อยากให้มันเป็นแบบธรรมดา บ้าง
Back to basic ไง
อื
ครับก็
ม
กลับมาสู่ความเป็นธรรมดาธรรมดา
เลย แล้วล่ะเราก็อยากให้มีอะไรใหม่ขึ้นมาเนี่ยนี่
อ๋อ
เบสิกแต่ใหม่
ไงก็เลย หานักร้องมาเพิ่มมาลองอะไรก็ได้คุณอุ้ยมาร้อง
อื ม
คุณผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายใช่
แล้วเพลงนี้ใครแต่งฝากรักเนี่ย
ฝากรักพี่โอมแต่งครับ
โอ้โหพี่โอมนี่สุดๆ
เพราะมาก
ครับ
จริง
อัลบั้มสุดท้ายของ Innocent งกเกิด
พอจบจากฝากรักเสร็จก็มาเป็นชุด10 นาฬิกา แต่ว่าอันเนี้ย
10 นาฬิกา
ในชุดครั้งนี้ของพี่กับน้องเนี่ยที่มันกลับมาเบสิกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันทำให้เราได้คิดเลยว่า ดนตรีเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องล้ำเสมอ
อื
คุณรู้หรือเปล่าว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งทุกอัลบั้มที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย
ม ค่ะ
ชุดเนี่ยขายดีที่สุดคือ
เห
ไอ้ฝากรักเนี่ย
ชุดที่
รอ
นะ
ใช่ใช่คือชุดที่ฟังง่ายๆที่สุดนั่นคือของชอบ
เพราะจริงๆเริ่มต้นของ Indecent ก็คือเรื่องนี้แหละจริงไหมคะเป็นเรื่องที่เป็นเพลงที่ฟังง่ายเข้าถึงง่ายเข้าใจง่าย
ใช่ฮะใช่ครับ
Innocent
มาก
อ่ะแล้วพอมาอะไร 10
10 นาฬิกา
10
นาฬิกา
10 นาฬิกาก็เป็นร็อก
นาฬิกา ต่อ
10 นาฬิกาที่สุดท้ายป่ะโอ
ชุดสุดท้ายครับชุดสุดท้ายของ Innocent ครับ
้
แล้วสำหรับพี่สายชลล่ะคะเส้นทางชีวิตเป็นยังไงต่อหลังจากนั้น
อ๋อตอนนั้นก็พี่โอมก็ไปเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ไปอยู่ทางแกรมมี่พี่รสันก็เป็นโปรดิวเซอร์ของทางนิติทัศน์
น่ะ
อ๋
โอ้แยกย้าย
ใช่ปื๊ดก็ไปรับทำเพลงก็ทำจากค่ายอื่นด้วยนิติทัศน์ด้วยผมก็ไปอยู่เบเกอรี่
อ อ๋อสาย
ผมมาอยู่กับบอยโกศิยพงศ์
นี่เป็น
ชนไปอยู่กับบอย
อยู่เบเกอรี่
โหหนึ่งในทีมสำคัญของเบเกอรี่
ครับ
ยาวนานมาจนถึง Love Eat เลยใช่ไหมคะ
ใช่จนพอมา LOVEiS แล้วเราก็ไปเป็นพนักงาน เราก็ชวนไปทำงาน
ค่ะ
ก็ไปดูแลศิลปิน
อ่า
บอยเนี่ยบอยโกสิยพงษ์เนี่ยบอกกับพี่ฮาร์ทว่าเขาเนี่ยเป็นคนหนึ่งใน ที่สร้างพาเลทขึ้นมา
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงพาเลทนี่มาได้ไง
อ๋อคือพาเลสเนี่ยมาจากเอาจริงๆเลยนะมันมาจาก The Winter ที่บอยจัดอะ
อ๋อวิน
ฮาร์ดก็เคยไปร้องด้วยถูกป่ะนั่นนะ
ค่ะ
อืม
Winter ที่เขาใหญ่
ค่ะ
อืม
ก่อนที่จะมีพวก Big Mountain อีกนะ
ค่ะ
บอยก็ไปเริ่มจัดตรงนั้นปั๊บแล้วก็จะมีศิลปินของ Love Is ศิลปินใหม่แล้วก็จะเป็นศิลปินรุ่นเก่า
อืม
อืม
ที่เอามาผสมกันนะ
อืม
ค่ะ
แล้วผมอะเป็นคนดูแลศิลปินทั้งหมดเลยติดต่อศิลปินทั้งหมดเลยแล้วก็สังเกตว่า ศิลปินรุ่นเก่าเนี่ยเวลาที่ออกมาร้องเพลงแล้วเอ้ยมันก็มีการตอบรับค่อนข้างดีอ่ะ
อืมเพลงเก่า
อืม
เหมือนกับมันเอ๊ะมันจะถึงยุคแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้างั้นถ้าเรามีโอกาสเราน่าจะมาทำเป็นวงขึ้นมาเป็นวง
ค่ะ
ยุค 80 ขึ้นมา
ๆอืม
อืม
มันน่าจะดีเพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่มีใครทำ
อืม
อ่า
แล้วเผอิญ ก็ ช่วงที่ อยู่ที่ Love Eat อ่ะ
ค่ะ
Innocent ได้กลับมาจัดคอนเสิร์ต Reunite ครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
พอจากนั้นพี่โอมก็เอาเต้ยมาเล่นเอาพี่ต้นมาคุมตอนซ้อมอ่ะเอาเต้ยมาช่วยเล่นอะไรเงี้ยเราก็เลยื
อ ม
ถ้างั้นถ้าเกิดเรากลับมาทำวงเต้ยอินคา
เต้ยนี่ใคร อ่า
เล่นกีตาร์
คือสมาชิกวงพาเลท
เรา
ต้นกอง
ดึงมาจาก
พี่ต้น
รัศมีทัศน์
ค่ะ
พี่ต้นกองแมคอินทอช
ต้นไม่ทอด
แต่ว่าพี่ต้นอ่ะมาดูพี่ต้นก็ทำ sound
อ่
ใช่ใช่
พี่ต้นก็มาคุม
า
sound มาคุมเวลาเราซ้อมคอนเสิร์ตอินโนเซนต์
ค่ะ
พอเราคิดตั้งวงปั๊บเราก็คิดถึงคนเหล่านี้ก่อน
อื
นะคนแรกเราก็ไปชวนพีรสันก่อนเพราะพีรสันหัวหน้าวงอินโนเซนต์
ม อ่า
ก็ไปชวนพีรสันมาแล้วก็ไปชวนเต้ยมาชวนพี่ต้นมา
พี่ต้นมาค่ะ
คนสุดพี่จี๊ดจิ๊บ
พี่จิ๊บ
นะ แล้วก็ออส
ค่ะ
แล้วก็
ออสนี่ออสคีรีบูลโอ
คิริบูล
เรียกว่า top top จากทุกวงดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บมารวมกันหมดเลย
้
คนสุดท้ายที่มาก็คือจืดมือเบส
อ่
เออ
จืด
จืด
า
Forever
นี่เคยเล่น Forever ใช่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 
Forever Forever และหนึ่งคนหนึ่งเดียวคนนี้
คนแบบทำตัวเด็ก มีแรง
ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจอีกหนึ่งคน
อ่
อ๋อเพิ่งมาจ
ใช่
า
อย
ใช่
อ่า
พอรวมเสร็จปั๊บผมก็ไปหาบอยแล้วก็ ผมก็บอกว่านี่รวมบอยก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราเคยคุยกันหลายครั้งแล้ว แล้วเอาชื่ออะไรดีอย่างเงี้ย เขาก็เลยถามผมว่าสมัยช่วงพี่ออกอัลบั้มกันน่ะพวกพี่หลายๆคนเนี่ยออกอัลบั้มกันน่ะที่ไหนดังที่สุด เราก็นึกว่าเดอะพาเลทนี่ว่ามีเดอะพาเลทแต่ว่าพาเลทมันเป็นดิสโกเทคนะ
อ๋อ เออ
บอยบอกเฮ้ยไม่ต้องสนใจหรอกใช้ชื่อนี้เลย
อืม
เราเลยใช้เดอะพาเลท
นี่เป็นที่มาคือพี่บอยนี่แหละช่วยทุกคน
ที่มาของเดอะพาเลทใช่ครับ
เวิร์ก
แล้วด้านชีวิตล่ะคะพี่สายชล
ครับ
ชีวิตส่วนตัวเป็นยังไงบ้างครอบครัวมีลูกกี่คนเลย
มีลูก2คนครับ
อ่า
คนโตก็ 30
ลูกสอง อุ้ยโตหมดแล้ว
อ๋อลูกโต
คนที่ 2ก็ 21ลูกก็ทำงานแล้ว
แล้วลูกสองคนทำอะไรกันบ้างคะเป็นศิลปินตามรอยคุณพ่อไหม
ไม่ครับลูกก็ทำงานแล้วคนโตก็เป็นแอร์
เอาล่ะสุดท้ายฝากอะไรเป็นข้อคิดให้ถึงวัยเก่าของเราหน่อยได้ไหมคะ
ผมว่านะสิ่งเดียวนะที่ทำให้เราดูไม่แก่ คือคิดบวกทุกอย่าง
อืม
แล้วก็ให้ตั้งปณิธานในตัวไว้ว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชีวิตน่ะมันจะต้องทำให้เราจะต้องอยู่กับสิ่งนั้นให้ได้แค่นั้นเองไม่ว่ามันจะมีอะไรขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็จะต้องผ่านไป
อืม
แม่วันนี้ผมรู้สึก bonding นะกับคุณสายชล คนที่เกิดปีเดียวกัน
อืม
ไล่เดือนกันเลยผมพฤศจิกาเขาธันวานะ
<laughs>
เยี่ยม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 
ว้าวแล้วท้ายที่สุด The Palace แฟนเพจอะไรนะคะ
นะขอบคุณด้วยครับ The Palace Band Fan Page
เออเข้าไปดูกันติดตามแล้วก็เข้าไปฟังเพลงถ้าเกิดมีเวลาก็ไปดูงานนะคะ
ครับ
ติดตามชมกันได้วันนี้
ขอบคุณสายชลมาก
ค่ะ
ครับผม
thank you ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม ตอนนี้พักสักครู่คุณผู้ชม
ในปัจจุบันนี้ถ้า estimate หรือประเมินคร่าวๆเนี่ยผู้สูงอายุที่ 60 อัพในเมืองไทยเนี่ยมีจำนวนประชากรสัก
ประมาณ 12 ล้านคนค่ะ เราก็มองว่าในปัจจุบันนี้ความเป็นสังคมสูงวัยของเราเนี่ยรวดเร็วมากรวดเร็วมากจนแผนที่มีอยู่เนี่ยแทบจะไม่ทันการแล้วนะคะ เราก็เลยคิดว่าแผนต่อไปจะเป็นลักษณะของแผนปฏิบัติการ